นี่ นั่น จับมือเราอยากจับหำอีกห้อย ใจเย็นๆลองเพลงไปว่าหันจังไรเดียวมือใช้อะไรก็ดึงกันไหม ขอบคุณหลายๆครับนี่มันยังจะหักตัว เอานี่เป็นงานบุญนะครับดีใจน้ำนะครับหน้าที่พี่หนพี่น้องบ้านของเสือดาวแล้วตำบลเสริมเนาะสำบายดีพี่น้องพ้นวิสัยแล้วกันสุขุสุขคนครับ หลายๆยังสี่อยู่น้ำกันจนซอดแจ้งเด้อ ให้คิดบ้างมาจากของว่าผู้สาดไว้ตะเว้นน่ะนะเห็นเข้าใจว่าให้อยู่น้ำกันจนซอดแจ้งเด้อ มาผู้สาดเต็มห้านตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสาม มื่อนี้เป็นงานบุญครับพระเอกนางเอกพระเอกเข้าแม่จะได้สิลงไปหาพี่หาน้องได้ เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเขาวัดถวายวัดบ้านเฮาเอาศิลปินเฮาเลี้ยงนากระดานไม่ใช่เป็นการเรียอะไรนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาเงินทุกบาททุกสตางค์เขาวัดนะครับร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามนะครับ คนไหล
ย่างจะได้สิย่างจะได้บูไปจังได
เมื่อนาซีบอกกันคณะกรรมการดอกเดี๋ยวให้สาวน้อยแพงไปตั้งสนามอยู่พุ่นละทั้งราชมังคลาสถานพี่น้องนับไปเบิ่งเอามาเนี่ย มันจังกว้างขวาง ไปตั้งเวทีอยู่พุ่นละสนามสุภัทราไสไปจังซั่นนะ ปาดเอาลงไปหาพี่หาน้องเขาก็คอยลงไป นั่น เมืองแง่งศิลปินคอยเด้อเอาค่อยๆลงเอาฟังทั้งนั้นคือกัน นั่น ศิลปินคอยหักเขียววันสุคนเลยเด้ออย่าหยุมศิลปินคอยเด้อ หักเขียววันสุคนฉีดยาวัคซีนแล้ว นั่น ค่อยๆเมืองกัน ให้ลงไปอยู่บ่ สลงไปอย่าหยุมกันเด้ เอาลองเพลงไม่พออาจารย์ปะเอาลงไปหาพี่หาน้องมา อย่าหยุมกันเด้เอาจบแบบว่าเท่ครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ2 ล้านกว่าวิวแล้ว เสียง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  เอาเงินหยอดได้ดีเด้อถือว่ารถทำบุญ เอาเดี๋ยวสิลองเพลงให้ฟังเอาใจเย็นๆเด้อ หน้าตา ก็พอหูโตว่าที่สวมใจ มันจบลงแล้วในคำว่าเรา เธอแอบมีเขา ตอนเราห่างกัน หักแปรลงแปรตา เหตุดีสำได้ก็ยังเลือกมา เอ่ยคำลาด้วยข้อความสั้นๆว่าความสัมพันธ์มันไปต่อบ่ได้ สิให้มันจบแบบใด ก็ขี่ใส่ใจ อายฮักแท้ลา คำว่าว่าฮักกัน สัมฟ้า แม่นคนหรือหมาเคยเจ้า ขี่ไม่มาหอมน้องก็ยอมลืมอายคนนี้ แอบแลนน้ำเขาที่แค่สิจบแบบนี้ เด้อ มือเจ้ากินดอกไม้สิหอใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตกเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผ บ่ฮักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อนา2 ล้านวิวแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับจากต้นฉบับครับเพลงนี้ประพันธ์โดยพี่เพชรสารัตน์นะครับ ขอเสียงคนโสดนะครับ สิให้มันจบแบบใด ก็ขี่ใส่ใจอายฮักแท้ลา คำว่าว่าฮักกัน สัมฟ้าแม่นคนหรือหมาเคยเจ้า ขี่ไม่มาหอมน้องก็ยอมลืมอายคนนี้ แอบแลนน้ำเขาที่แค่สิจบแบบนี้ เด้อ มือเจ้ากินดอกไม้สิหอใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตกเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผ บ่ฮักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อนา มือเจ้ากินดอกไม้สิหอใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตกเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชี วิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อ นาง ที่แรกมาบอกว่าฮักอ้ายฮักอ้าย อย่าเอิ้นอ้ายว่าสู้อ้ายบ่ฮู้ว่าเธอมีผัว ก็เลยได้สุดท้ายก็เลยจบแบบบ่เท่ เป็นหยังก็จบแบบบ่เท่บ่ที่บ่ โอ้อ้ายเลยได้เป็นแค่ผัวน้อย ผัวน้อยก็คือผัวที่บ่ได้จดทะเบียน ผัวที่บ่มีลายเซ็น นั่นก็คือ ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ ขอบคุณทุกกำลังใจครับกำลังใจคนละแค่ นะครับกับนะครับเพราะว่าจะเป็นหลายๆผลงานเพลงของน้องโจครับ โอ้ย
เอาย่าง
ขอบคุณสำหรับแอร์ธรรมชาติระบบ VIV เอา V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  I V เนี่ยเอ้ยสุดยอดเนาะ อ่ะนะครับสำหรับศิลปินนะครับที่จะมาฮอดดีกับวันนี้นะครับเป็นปล่อยเพลงที่น้องโจห้องไปเป็นต้นฉบับครับ ตอนนี้ล้านวิวแล้วนะครับภายใน 11 ชั่วโมง ส่งให้บนเวทีครับกับศิลปินคนนี้ครับศิลปินที่ท่านรอคอยสาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปี นั่นก็คือผู้ใดครับ มาโพดพิสัยนี่พี่น้องฮู้จักศิลปินผู้นี้บ่ ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์วัย 16 ปีผู้ใดก่อผู้ใดก่อ ส่งให้บนเวทีครับพบกับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ได้สิไปหนาหานได้ไปยากโพด